สวัสดีครับ วันนี้ก็ กำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีนป้องกัน ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับ คิวที่ ผมได้ไปฉีดนะครับ ก็คือวันนี้รอบบ่ายสามนะครับ ฉีดที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็คือสถานีใหม่นะครับ ก็มีทางหน่วยงานนะครับ เขาก็จัดให้ไปฉีดที่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า วิธีการหรือว่า เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ คือถ้าปักหมุดมาเดี๋ยว จี พี เอส มันจะพามามั่วนะครับ ให้ปักหมุดว่าศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ อยู่ข้างๆกันนะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็รอเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปได้นะครับ ก็สำหรับที่จอดนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเดินไกลนะครับนะครับ ก็ให้จอดที่ทันริมถนนด้านหน้าอาคารนะครับ เป็นริมฟุตบาทนะครับ หรือว่ามาจอดข้างใน ลานจอดรถก็ได้นะครับ ที่เจ้าหน้าที่จัดจัดไว้ให้นะครับ ก็จะเดินไกลนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่จอดเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือสถานที่ฉีดวัคซีนนะครับ ก็คือ สถานที่นี่ใหญ่มากนะครับ ก็จะกระจายตามจุดนะครับ มีจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่นะครับ ก็ ใหญ่มากนะครับ รองรับประชาชนได้ น่าจะหลายพันคนถึงหมื่นคนเลยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายนะครับตรงนี้ ครับก็คือจะมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมานะครับสำหรับผมนะครับก็คือไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็คือได้คิวได้วันที่เขานัดให้ไปฉีดนะครับ ที่ไปนะครับก็คือเราสามารถขับรถเข้าไปจอดได้นะครับ ก็คือจอดที่บริเวณลานจอดรถของสถานีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเดินใกล้ๆนะครับ สามารถจอดริมฟุตบาทได้ที่ถนนหน้าสถานีนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปเนี่ยผมไปจอดที่ลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวจะเอาวิดีโอให้ดูนะครับว่าการเดินจากลานจอดรถมาที่อาคารที่ฉีดเนี่ยมันไกลแค่ไหนมันไม่ไกลเลยนะครับ แต่ว่ารถก็จะเยอะนิดนึงนะครับ จากอาคารที่ฉีดวัคซีนนะครับ เดินไปที่จอดรถ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากเดินใกล้ๆนะครับ ก็จอดริมฟุตบาทได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปจอดที่ลานจอดก็ได้นะครับ ลานจอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ที่เห็นรถจอดเยอะๆนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็มีรปภที่คอยอำนวยความสะดวกให้ เยอะพอสมควรนะครับ จอดตรงบริเวณใต้ เขาเรียกว่าอะไรทางรถไฟนะ ใต้ทางรถไฟนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขั้นตอนในการใช้บริการนะครับก็คือ เราเข้าไปนะครับเขาก็ถามว่ามาจากหน่วยงานไหนนะครับ เราก็แจ้งเข้าไป แล้วก็เข้าไปจุดลงทะเบียนนะครับ เราก็โชว์บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ข้อความในโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ระบบส่งให้นัดวันให้เราเข้าไปฉีดนะครับ แล้วก็ เข้าไปนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ใบ รายละเอียดนะครับ ให้เรามากรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ว่า เราข้อมูล เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ ว่าเราแพ้วัคซีนแพ้ยาอะไรไหมนะครับ
วัคซีน สามสิบ นาทีแล้วนะคะ กลับบ้านได้เลยนะคะ แล้วแพทย์นะคะ คุณหมอนะคะจะให้ใบนัด
ก็คือจุดที่หนึ่งเนี่ยก็เข้าไป ลงทะเบียนแล้วก็วัดความดันนะครับ แล้วก็มีการวัดความดัน เขาจะถามน้ำหนักส่วนสูงนะครับ พอวัดความดันเสร็จความดันผ่านนะครับ เราก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดที่สอง จุดที่สองนะครับก็คือเป็นจุดของการซักประวัตินะครับ เขาก็จะซักประวัติเรา จุดนี้นะครับเราต้องเตรียม เราต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับ อย่าลืมนะครับ บัตรประชาชนอย่าลืมเตรียมไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้เขาเจ้าหน้าที่จะมีซักประวัติเรานะครับ ว่าเราน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแพ้วัคซีนแพ้อะไรไหม แล้วก็ ความดันเท่าไหร่ อุณหภูมิร่างกายเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อ confirm ไอ้ใบที่เราลงทะเบียนมานะครับ ว่า จริงไหมนะครับ แล้วก็เขาพอเสร็จจากจุดนี้นะครับ เขาก็จะบอก ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดที่สามนะครับ ก็คือการฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะมีคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลรออยู่นะครับ การประสานงานเนี่ยดีมากนะครับ คนถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าการประสานงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเร็วมากนะครับ ไปแป๊บเดียวได้ฉีดนะครับ ก็คือ อ่าไปรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็จะเรียกนะครับ เขาจะมีป้ายนะครับ ว่าจุดนี้ว่างเข้ามาได้เลย จุดนี้ว่างเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปตามจุดนะครับ คือแนะนำเลยนะครับ เราถนัดขวาให้เราฉีดด้านซ้ายนะครับ ฉีดอาการจากการฉีดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมฉีดเข้าบริเวณตรงนี้นะครับ จุดที่ฉีดนะครับ มันจะปวดๆหน่อยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันจะปวดหน่อย แล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะ รู้สึกชาๆนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่รุนแรงนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับว่าเวลาที่ฉีดเนี่ยให้ฉีดข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ หลังจากฉีดเสร็จนะครับ คุณหมอเขาเขียนใบนัดให้เรา อ่าสมมติว่าเราฉีดวันนี้นะครับ แล้วคุณหมอจะนับไปอีกประมาณ สิบ วันนะครับ นัดเราไปฉีดเข็มที่สองนะครับ พอเราได้ใบนัดเสร็จนะครับ เราก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดที่สี่นะครับ เป็นจุดที่ เรารอนั่งรอดูอาการนะครับว่า เอฟเฟกต์จากการฉีดวัคซีนของเราเนี่ย มันจะมีอาการอะไรไหม เขาให้นั่งรอประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือนั่งรออยู่จุดนั้นนะครับ
โปรดยกมือแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดให้ทราบทุกครั้ง ห้ามลุกไปเองโดย
ก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดให้นะครับ วิดีโอผมอาจจะถ่ายให้ไม่ได้นะครับ ในจุดบางจุดนะครับ เพราะว่าผมก็เกรงใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ หรือว่าคุณหมอที่เขาทำงานอยู่นะครับ ให้ดูได้แค่บางส่วนนะครับสำหรับการ เตรียมตัวนะครับ อันนี้เตรียมตัวเลยนะครับ ก็คือ สอง วันก่อนหน้าที่จะไปฉีดนะครับ งดพวกชากาแฟออกกำลังกายหนักๆเนี่ยงดเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ปวดได้หรือว่า เขามีข้อแนะนำอยู่นะครับ ว่าทำไมถึงไม่ให้ดื่มชากาแฟหรือว่าแอลกอฮอล์ ก่อนไปฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ว่า สอง วันผมก็งดไปนะครับ ทีเนี้ยการดูแลตัวเองก็ต้องสังเกตอาการนะครับ ว่าหลังจากนี้หลังจากฉีดวัคซีนไปเนี่ยมันจะมีอาการอะไรไหมนะครับ เอฟเฟกต์ที่วัคซีนเขาฉีดเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับประสบการณ์นะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอฟเฟกต์อะไรยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ปกติดีนะครับ แต่ว่าปวดแล้วก็ชานิดนึงนะครับ ปวดแขนด้านที่ฉีดนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิว สวัสดีครับ